เจออีกต้นแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นหลัก เดิมเป็นหน้าวัด แต่ก็กลายเป็นหลังวัดไปโดยปริยาย เพราะว่าตรงที่เป็นคลองนั่น ก็ พอมีถนนตัดผ่าน คนก็ ไม่ได้ใช้คลองมาวัด ไม่ได้มาจอดรถที่ เอ้ย จอดเรือที่คลองละ ไม่ได้มาจอดเรือที่คลองละ ที่บอกเจออีกต้นนี่คือ ต้นพะยูงอะค่ะ เจออีกต้นละ คือตรงด้านโน้นกลายเป็นหน้าวัดไปโดยปริยาย เพราะว่า สร้างซุ้มประตูแล้วก็ มีถนนตัดผ่านตรงคลองชลประทาน อันนี้ก็ ก็เลยกลายเป็น กลายเป็นหลังวัดไปแล้ว ก็ให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็เป็น คุณ คุณพะยูง เป็นคุณต้นพะยูง ดูใกล้ๆกัน เขาดูแทบไม่ออกเลยว่าต่างกับประดู่ยังไง เพียงแต่ใบเขาจะนุ่มกว่า ใบเขาอ่อนโยนนุ่มนวลกว่า ข้างล่างที่เราเห็นนี่นะคะ ตำแยแมวค่ะ ตำแยแมว <laughs> ตอนนี้ก็เรียกตามฮิตว่ากัญชาแมว แมวกินแล้ว หายเจ็บหายป่วย อย่าว่าแต่แมวเลยค่ะ น้องหมาก็ยังกินเลย แต่ต้นนี้ไม่ใช่นะคะ ต้นนี้ทองอุไร <laughs> สูง แข่งกับต้นพะยูงละ สูงแข่งกับพะยูงละ ค่ะ ดูใบค่ะ